ปังเกินต้าน เบลล่าคว้าพรีเซนเตอร์เกิน 30 ตัว เผยขออะไรพระแม่ลักษมี mayahotnewsupdate Lucky in game แต่ดูเหมือนอยากจะ lucky in love ด้วยซะแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวมากฝีมืออย่างเบลล่าราณีแคมเปนหลังออกตัวว่าอยากมีคนข้างกาย แถมล่าสุดนะคะได้ไปขอพรจากพระแม่ลักษมีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ล่าสุดเบลล่านะคะได้ให้สัมภาษณ์ในงานเปิดประตูสู่พรหมลิขิตณสุราลัยหอชั้น 7 ไอคอนสยามเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ พร้อมเผยถึงเรื่องที่งานพรีเซนเตอร์ลุมแน่นเกิน 30 ตัว แต่ยังรับได้อีกค่ะ
ว่าเป็นสิ่งที่ได้เกิด
ผลพลอยได้ไหม
ผลพลอยได้กลับมาอีก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ด้วยค่ะก็คือความจริงเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เชื่อใจเบลด้วยอ่ะแล้วก็ให้โอกาสเบลด้วยอะค่ะ เกิน30
เกิน30เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้ว
ตัวละสมมุติว่าตัวละ
<laughs> เบลยังทำงานอย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคนแหละแต่ว่าเบลก็ดูนะเบลไม่ได้แบบรับทุกตัวคือตัวไหนที่มันอาจจะมีความ
รับแต่พรีเซนเตอร์ รับแต่พรีเซน
ทับซ้อนคือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกันแต่ว่า
ไลน์ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไป
จากพรหมลิขิตเพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ
จากบุพเพ
ตอนนี้สองตอนนี้มีสองที่ตกลงไปแล้ว
ก็ปีนี้
ไม่ตั้งเป้าอะไรทั้งสิ้นค่ะ แล้วแต่โอกาสที่เข้ามาแหละ ก็อย่างที่บอกแบบเบลโชคดีที่ ทุกคนเชื่อใจเบลอย่างเงี้ย
Lucky in game แล้ว
In Love ล่ะมาหรือยัง
Lucky in love ล่ะ
ยังไม่อินอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เบรกหน้าเบรกหน้าความเลย ไม่เอาเบลเชื่อไหมว่าบางคนเขาจะบอกว่า
หัว
lucky in game แต่แบบอาจจะไม่ lucky in love
มันต้อง เชื่อเราไหม
แต่ happy นะ
มันจริงใช่ไหม
เบลไม่รู้นะ แต่ว่าเบลก็ชิวๆอ่ะเพราะว่าชีวิตตอนเนี้ยถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดี
เออ
ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีถ้าไม่ได้กระทบกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็ยัง
คือมีเงินมันโอเคกว่ามีผู้ชายในตอนนี้ใช่ไหม
<laughs> อย่าใช้คำนั้นเลยดีกว่า
แล้วจริงๆแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ชิลๆเลยค่ะ ก็คือแล้วแต่เราแต่ว่ามันอาจจะชิลได้ไม่นานแล้วแหละ
แม่ไม่บอกว่า
ดูทรงแล้วจากอายุอานาม
หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้ว
แสดงว่าไปทำบุญนี่คือไม่เคยขอเรื่องความรักเลยหรือว่า
เริ่มขอแล้วแม่
มี
เริ่มขอแล้ว
ลองแล้ว
พระแม่ลักษมียังพระแม่
ลองยัง
ไอโทรไหมไอ
ลักษมียัง
ไอโท
โทรพ่อแม่รักษมี about you
ไอโทรแล้ว
แล้วด้วยเหรอ
เอารูปใครเป็น reference
เออ
ไม่มี
อ๋อ
เอาเธอไม่ about you บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จิ้มมาให้ 0405เด้อ
เออ
ไม่รู้ไง ตอนนั้นก็คือไปไหว้แต่ว่าคือขอรวมๆก็คือขอเรื่องความรักความเมตตาอะไรรวมๆด้วย
หน้าตา
แล้วก็ถ้าจะมีใครก็อยากจะมีใครที่แบบโอเคไปเลยจริงๆค่ะ
จริง
ซึ่งแบบไม่ได้ตั้งอะไรแบบขนาดนั้นเลยนะ แต่แค่แบบจิตใจดีแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เสียดายหรอกเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
ตอนนี้
แต่คนก็กลับมาเชียร์กับพี่โป๊ปอีกนะ
เออใช่
อืม
ได้ไหม
ได้ไหมหรอ
ลุ้นได้ไหม
ไม่รู้
ไม่จริงๆที่ถาม
แต่ว่าในละครอ่ะได้แน่ๆ
จริงๆถามเรากับพี่โป๊ปเคยคุยไหมเพราะว่าเหมือนแข่งกันโสดด้วยกันน่ะ
ก็ขำๆดีค่ะ
นั่นก็นะ
มันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นแก๊งสี่คนอ่ะ
อ่า
มีหมื่นเรืองแม่จันวาดด้วย แล้วเราก็มามองหน้ากันว่า แก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเดีย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนเรือก็ไม่สดหรอกไง
ใช่ค่ะ ก็ให้เขานำไปก่อน
ใครต้อง
โอเค
โอเคเนาะ
ฝากด้วยนะคะพรหมลิขิตเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะ เป็นจันทร์อังคารพุธนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะฝากด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ